ก้าวแรกของปีปัญญามาสักทีขอก้าวไปรีวิวคาเฟ่น้องใหม่แกะกล่องที่ Lemon Thyme Cafe คาเฟ่สไตล์มินิมอล ใกล้จุดเช็คอินเซเว่นหน้าเขาอกทะลุ วิวที่ฮอตที่สุดในตอนนี้ มีทั้งเค้ก น้ำ สมูทตี้ อร่อยมาก ส้มมัทฉะคือดีงามมาก ใครไม่ใช่สายมัทฉะบอกเลย ต้องลองแล้วจะติดใจ เพราะรสชาติจะออกแนวเปรี้ยวซ่า โอ้โห ชื่นใจสุดๆ เค้กก็นิ่มมาก โดยเฉพาะบลูเบอร์รี่ชีสพาย ร้านนี้เขามี สอง ชั้นนะคะ มีมุมให้นั่งเยอะเลย แถมมีมุมสวยๆ ให้ถ่ายรูปด้วยนะ นี่ขนาดแค่ในร้านนะยังได้เกือบร้อยรูป ตอนนี้เป็น soft opening นะคะ เปิดตั้งแต่วันที่ เก้า จนถึง สิบแปด มกรานี้นะคะ เปิดตั้งแต่เวลา แปด โมงเช้าจนถึง ห้า โมงเย็นค่ะ ปิดทุกวันพุธนะ วันหยุดนี้ลองมาแวะถ่ายรูปเล่นด้วยกันนะคะ จะแต่งแนวมินิมอลตรงตามธีมร้าน หรือแต่งโทนเข้มเท่ๆไปเลย หรือจะเป็นชุดคู่ก็น่ารักดีนะคะ มุมสวยมากเลย แล้วแวะมาถ่ายด้วยกันนะ